สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน เบิ่งพี่น้อง ผักขี้เหล็กอ้นเก็บมากับสาวแก้วเนาะ อ้นก็ต้ม ต้มแล้วอ้นก็สิปั้น ปั้นเอาเฮ็ดแห้งไว้ เฮ็ดแห้งไว้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ต้มเอาเข้าปั่นตู้เย็น สิอ่อม สิอันนั้นน่ะ กินมื้อนั้นยังแซ่บ ยังติดใจพี่น้อง ก็เลยเอามาต้มอีก วันนี้อ้นสิเย็นน้ำเด้อ เย็นน้ำแล้วก็สิต้มอีกได้นี่นะ สิต้มจักสามน้ำก็พอ มื้อนั้นสาวแก้วต้มน้ำเดียวมาอ่อม มันก็ยังบ่ได้ขม ยังพอดีกินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิต้มจักสามน้ำ เพราะว่ามันหลายเด้อพี่น้อง เบิ่ง อันนี้เฮาก็สิเปื้อนๆ หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บัดเฮาเฮ็ดอีหยังแล้ว แล้วเฮาจึงทำความสะอาดอนามัยพี่น้องให้มันแล้ว มื้อนี้ก็จักเป็นมื้ออีหยังวันอีหยังพี่น้องเอ้ย สาวตุ้ยเพิ่นมาเนาะ เอาเงินให้ไปซื้อเป็ดมาปิ้ง ไปซื้อเป็ดมาปิ้ง ซื้อเป็นโตพี่น้องเอ้ย พาไปหาเลาะซื้อ อ้นก็ไปกับสาวแก้ว ไปหาเลาะซื้อก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปหาเลาะซื้อบ่ได้ แล้วเขาก็เลยซื้อแบบเป็นชุดมาพี่น้องเด้ เป็นชุดสำเร็จรูปเนาะ นี่ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นปิ้งสองชุด นี่มีอัน แล้วก็มีอันเลือดแปลงสองชุดเนาะ นี่เฮาซื้อมา ซื้อสำเร็จรูปเลย มันบ่มีเป็นโตก็เลยซื้อมา เพิ่นสงสัยเพิ่นเมือถ่า เพิ่นเมือแล้ว เออ ตุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นผักกับผักหยังนะพี่น้อง เครื่องแกงกระดูกหมูนี่สิแกงผักขี้เหล็กพี่น้อง กระเทียมเพิ่นซื้อมา อันนี้ผักบัวนี่ แกงผักขี้เหล็กนี่ ผักอีตู่พี่น้องเอ้ย หัวสิงไค ใบมะกรูดหยังแล้วอ้นซื้อมานี่ หนังเค็มพี่น้อง นี่น่าจะเป็นของสาวแก้วตัวนี้พี่น้อง อันนี้ของอ้นนี่ซื้อมาแกงใส่ผักขี้เหล็กเนาะ บ่มีอันไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย มีแต่หอยนี่เนาะ หอยอ้นสิแช่ไว้ สิอ่อมมื้ออื่นพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ไข่มดแดงน่าจะเป็นมื้ออื่น ตอนเช้า ตลาดเช้าพี่น้องเอ้ย ตลาดแลงบ่มี เฮ้ย อ้นซื้อใบมะกรูดนี่กะ ตีนไก่นี่กะสิเอามาไว้ตำพี่น้อง อันนี้ไส้กรอกของสาวแก้ว หมากถั่วพี่น้อง หมากเผ็ดอ้นซื้อมา นี่ ผักบ่เตซื้อมาเหี่ยวหมด เพิ่นสิมากินตำข้าวปุ้นให้พี่น้อง เบียร์นี่แหละ เออ ตุ้ยเพิ่นเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ปิ้งเบียร์ แล้วก็มีปิ้งเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นซื้อมา หากสงสัยเพิ่นเมือ สาวแก้วไปนำเพิ่นมา แล้วก็สิพากันกิน มีบ่าวเต้แน่ เออ ตุ้ย สาวแก้วพี่น้อง สามสี่คนนี่แหละ อากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง ช่างเพิ่นก็มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ช่างเพิ่นมาเบิ่งมาหยังแล้วสิติดตั้งให้แล้ว แต่เพิ่นว่าระบบแบบนี้คันอยากติดตั้งแล้วให้ก่อมันไว้ก่อน เพิ่นบอก บอกบ่าวเต้เนาะ มื้ออื่นแล้วบ่าวเต้สิก่อพี่น้อง ก่อขึ้นแล้วให้มันตั้งขึ้นให้มันสูง ให้มันสีสูงๆ แหน่ มันต้องเฮ็ดดีเฮ็ดดีๆระบบนี้หั้นนะ บ่อยากให้มันถูกน้ำ บ่ให้มันถูกฝนถูกหยังมา มันสิเพสิหยังหั้นนะ ลาวว่าต้องให้เฮ็ดดีๆเด้อบ่าวเต้ มื้ออื่นเนี่ยเพิ่นสิทำการอันนั้น ทำการวาง ช่างเพิ่นมาเบิ่งมาหยังแล้ว แต่อ้นก็ยังงงอยู่ว่าช่างมาเฮ็ดอันนี้แล้วคือบ่ให้อันเพิ่นติดตั้งเครื่องน้ำอุ่นเลย เดี๋ยวสิไปถามบ่าวเต้ก่อนพี่น้อง บ่าวเต้เพิ่นค้างอากาศหนาวเลย
ลมข้างเข้ามา
เออ อ้นกะเนาะ อาบน้ำอาบในก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นมันก็สบายเด้พี่น้องเอ้ย มันจึงบ่ได้อันนั้นเนาะ ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้เฮา เพิ่นก็อยากให้เฮาได้ใช้ได้หยังหั้นแหละ
มื้ออื่นเพิ่นว่า ข้อยสิเฮ็ดให้มันแล้วแหน่ แล้วก็ว่าข้อยหลายอัน ข้อยอันนั้น ผิดนัดหลายเทื่อแล้วว่า มันก็คาเวียกแน่ว่า แล้วก็
แล้วเครื่องทำน้ำอุ่นน่ะคือบ่ติดตั้งให้เลย เพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นไปเอาเหล็กซีมาเด้
เพิ่นยังสิกลับมาอยู่บ่นี่
ฮะ มื้ออื่นพู้นแหละว่า สิเฮ็ดอันแท่งบ่อนตั้งน้ำพู้นแหละ
แบบใด
เอ้า เฮ็ดบ่อนอันตั้งอันไดร์หั้นเด้ เจ้าบ่เข้าใจบ่ อันไดร์ตั้ง มาตั้งอยู่เทิงบ่ได้ เฮามาตั้งอยู่ลุ่ม บัดนี้เฮาเฮ็ดอันบ่อนแท่งตั้งหั้นนะ แล้วก็สิมามื้ออื่นว่า ข้อยสิเฮ็ดให้มันแล้วว่า
บ่
เออ เขาก็ว่าเน้นได้
เครื่องน้ำออกน้ำอุ่นลาวเข้ามาเบิ่งแล้ว
เออ เข้ามาเบิ่งแล้ว ไปซื้อเอาเหล็กซีมานำเด้ เหล็กอันนั้นน่ะ เพิ่นสว่านซี มันบ่มีซีผาเด้
เออ
บ่มีเครื่องมือมา นึกว่าสิ
โอ้ มาพัดบ่มี บ่ถือเครื่องมือมาเนาะ ช่างก็ได้ช่างว่า เบิ่งพี่น้อง คนน้อยเฮากะ เพิ่นแนมนำพ่อเพิ่นนั่น เพิ่นแนมนำพ่อเพิ่น เอ้ย ออโต้สปีดเอ้ย ออโต้สปีดเอ้ย หนาว
กุ๊กกุ๊ก เพิ่นว่าได๋
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เฮ้ย มื้อนี้มันหนาว มันลมแฮง อ้นบ่ได้อาบน้ำให้ลูกพี่น้อง ย่านเป็นหวัดเป็นหยัง มื้ออื่นจั่งสิอาบให้
กุ๊กกุ๊ก
อากาศหนาวเย็น
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก บ่ตบปากบ่ติงเด้อ อยู่ซื่อๆ หมู่สิกินข้าวกินน้ำเด้อ ใหญ่แล้ว
เออ เริ่มฮู้แล้ว ให้นอนหลิ้น มื้อนี้ก็นอนหลิ้น บ่ค่อยไห้คือแต่กี้ แต่กี้นี่
กี้บ่ได้ แต่กี้ หากะย่อกินนี่ อยากลุก ลุก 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 อ่ะ ลุก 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 อ่ะ ลุก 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 <laughs> ลุก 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 อันนี้อยู่ได้ มันอยากลุก ลุก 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 ลุก
แนมเบิ่งพ่อ แนมหาพ่อเด้ เด้ เด้ เด้
ลุก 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 คันว่าลุก ลุกให้อันลุก ลุก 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 ลุก
หึนเด้ หึนเด้ เฮ็ดขมามอยู่
ตัวนี้ลาย
นี่อ้นก็ได้เย็นน้ำออกแล้วพี่น้อง เย็นน้ำออกแล้วก็ต้มอีกน้ำที่สอง ต้มน้ำที่สองแล้วก็ต้มน้ำที่สาม ต้มน้ำที่สามพี่น้อง เปื้อนแฮงเตาเฮา ก็ขี้เหล็กมันเด่นใส่เนาะ เฮาก็ เบิ่งเครื่องมือเฮานี่ กาวเกียงท่อเนาะ เตรียมไว้แล้วหมดพี่น้อง สิเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดมื้ออื่น เอ้า อันอิหยังก็ตามเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮานี่อยากให้มันแล้วไวๆ นี่ มันมีแนวขัดโลดพี่น้องเอ้ย คือว่ามีแนวขัดแนวเป็นเนาะ เครื่องของเฮากะ ของสาวแก้ว อ้นสิได้แยกให้ลาวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ทันได้หิ้วเมือเมื่อกี้นี่ค่ะ มาแต่ตลาดลูกเพิ่นหลับ แต่เพิ่นก็เลยเอาลูกมานอนก่อน ของสาวแก้วนี่ อันนี้ก็ของลาว มะขามนี่ เป็นตาคุยแท้วะ กับแจ่วนี่ หึ ซื้อหวดใหม่ได้อ้นนะพี่น้อง อันหนึ่ง 12,000 หวดเลย อ้นซื้อมาสองอัน 24,000 อันนี้ก็ของสาวแก้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นส้มผักกับหม่ำ เพิ่นว่าคุยกินกับข้าวแซ่บๆ กัดหมากเผ็ดดิบ เพิ่นว่าซะอ้นเด้อ เพิ่นซื้อมากินกับส้มผักนี่ของเพิ่นพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศด้านนอกพี่น้อง ปุ้ย เพิ่นมาเล่นกับอ้ายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีนี่ล่ะ
สวัสดีครับลุง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดี แม่เพิ่นยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่กำลังมา กำลังแต่งตัว
กำลังแต่งตัว กำลังแต่งตัวสวยๆ
อันนี้ก็
ลมหนาวเบิ่งพี่น้องเลย บางกรก็ใส่เสื้อแขนยาว ขายาว มันหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย หนาว หนาวลม ฮะ
ของไผอันนี้นะ
ของสาวอ้นนี่แหละ เอาโลดแล้ว สาวอ้นเอาให้ คำ
ปลอมหรือของจริง
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดตื่นตาเลยพี่น้อง อ้นกะสิไปเอาลูกเปลี่ยนบ่เต้ก่อนพี่น้อง ถ้าสาวแก้วมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาลาไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สบายดี